พิงครับพิงครับลูกค้าอยากให้แนะนำชาร์เจอร์เล็กๆราคาไม่แพงหน่อยครับ
แนะนำ charger เหรอตัวเล็กๆ ราคาไม่แพงต้องตัวนี้เลย นี่ครับ ตัว charger ตัวนี้เลยครับ รุ่น STS นะครับสำหรับมือใหม่ หรือว่าสำหรับตัวเล็กๆ ใช้ระบบน้อยๆนะครับ ตัวนี้อัจฉริยะมากๆ ระบบแบต auto มี 10 แอมป์ 20 แอมป์ 30 แอมป์ในการชาร์จ และในการใช้ด้วย ที่สำคัญมีฟังก์ชัน timer ด้วยนะครับ แล้วที่ดีไปกว่านั้นนี่เลยครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูกล้องใกล้ๆ เห็นไหมเอ่ย เขายังมีระบบเลือกแบตเตอรี่ในการชาร์จ คือเขาจะสามารถชาร์จแบตแห้งแบตลิเธียมได้ ไม่ว่าจะเป็นแบตฟอสเฟตหรือว่าแบตลิเธียมไอออนนะครับ 3.2 หรือ 3.7 โวลต์เนี่ย ตัวนี้ชาร์จได้ ที่สำคัญในร้านเราเนี่ยยังเอาไปทำหลาย ๆ อย่างนี่เดี๋ยวให้ดูตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังทำตัวไฟจราจร นี่ก็ใช้รุ่นนี้เลย STS นะครับ แล้วก็แผงแบบง่ายแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเปิดได้ง่ายเปิดใช้งานได้ง่ายแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ครับ แล้วก็ชาร์จโซลาร์เซลล์ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ที่สำคัญก็ยังมีเอาไปทำ power box ได้ นี่ power box เดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้เป็นชุดใหญ่ของเรา นี่ครับ เนาะทำ power box เสร็จ ก็ยังมีตัวนี้ทำบอร์ดชาร์จบอร์ด off grid นะครับ หรือว่าชุดนอนนานอนสวนเนี่ย เรามีให้เลือกมากมายเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็มี ตัวนี้นี่ทั้งนั้นเลยทั้งแถบเลยเห็นไหมครับนี่ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น charger PWM นะครับ PWM ที่สามารถใช้ได้ง่ายราคาถูกน้ำหนักเบานะครับเนาะ10 แอมป์ราคา 310 บาท 20 แอมป์ราคา 360 บาท และ 30 แอมป์ราคา 400 บาทนะครับ แต่ถ้าใครสั่งซื้อเห็นคลิปนี้แล้ว direct message มาสั่งซื้อ ผมมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ 20%นะครับสำหรับส่วนลดตัวนี้ใครสนใจอย่าพลาดนะครับ ทักมาสั่งสินค้าได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ อ้าว ไป